โอเค สวัสดีครับFC แฟน ของ แอนเอ็ม Family Channel นะครับผม หลังจากที่กลับบ้านไปทำธุระ แล้วก็ตามหา ช้างเผือกในป่าลึกนะครับผม ผมก็ได้มา3ขุนพลนะครับ ส่วนพวกอื่นเนี่ยผมยังไม่เปิดแล้วกัน แต่ผมจะเปิดแค่3ตัว เนาะโอเคครับผม ดูตรงที่ตรงนู้นก่อนนะครับ ตัวนี้ผมได้มาจากตาสอนนะครับ ตาสอน อำเภอปทุมรัฐครับ บ้านเหล่าป่าแคนครับผม อันนี้ยัง เจอทั้งฝนเจอ ทั้งอะไรในการเคลื่อนย้ายนะครับ ก็จะซึมๆหน่อย กินข้าวหรือยังก็ไม่รู้ครับ โอเคนะครับผม ตัวนี้ อันนี้ก็ได้มา15ใบแดงนะครับผม จากตาสอน แต่ไม่รู้จะเป็นยังไงเนี่ย ดูทรงแล้วจะรอดไหมเนี่ย <laughs> เอาข้าวให้กินก็ยังไม่เห็น อะไรเปลี่ยนแปลงเลย ไม่รู้จะเป็นยังไง ขี้เขียวครับผม มาติดตามผลงานแล้วกันนะครับ ตัวนี้ ยังไม่มีชื่อนะครับ แต่ผมยังไม่ตั้งชื่อนะครับผม โอเคครับผม มากรงที่2ครับ ตัวนี้ได้มาจากอาจารย์เปาครับ อาจารย์เปาเป็นธุระจัดหาให้นะครับ ตัวนี้เป็นนกสายปีน อันนี้ก็15ใบแดงเหมือนกันครับผม เป็นนกมาจากอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดทั้งสองนะครับ ติดกันเนี่ย อันนี้คือ มีแววแล้วครับ แม้ในทิศทางที่ดี แต่ผมต้องมาปรับเขา เพราะว่าเป็นนกสายปีน ผมต้องมาปรับในการใช้ ไม้เศร้านะ ขึ้นแบบไม้เศร้า แต่ก็ไม่น่าจะยากหรอกครับ ก็รอดูว่า เขาจะเป็นช้างเผือกให้ผมไหม จะมาแทนที่เสือเบี้ยวได้หรือเปล่านะครับ ตัวไหนจะมาแทนที่เสือเบี้ยวนะครับผม โอเค มาตัวที่3นะครับผม ตัวที่3คือ เจ้าเกาะเพชร นกตัวนี้อาจารย์บาสให้มาฝึกต่อนะครับ ไม่มี ค่าตัวนะครับผม เพราะว่า ผมกับน้องเขาก็ เหมือนพี่เหมือนน้องนะครับ พอดีน้องเขาไปทำงาน ที่ไหนไม่รู้ แถวภาคตะวันออกครับ น้องก็เลยให้ผมมาดูแลก็ให้มาอุปถัมภ์ต่อมาปั้นต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนกประมาณเสียงกลางๆนะครับ มาดูว่าเกาะเพชรเนี่ย จะไอ พัฒนาไปได้ถึงไหนนะครับผมจะเป็นช้างเผือกให้ผมไหม โอเคครับผม ก็คือเที่ยวนี้กลับไปก็หลังจากการสูญเสียของเสียเบี้ยวนะครับ ผมก็เสริมทัพมา ก็คือหลักๆคือ3ตัวครับ หลักๆคือ3ตัวนี้ หลักๆเลย แต่ผมยังมีลูกเสือหมานอีกตัวหนึ่งแล้วก็ได้จากอาจารย์บาสเนี่ยครับผมช่อง อีสานใต้สายล่านะครับ อันนี้ ได้จากอาจารย์เปา คนต่อนกทุ่งกุลานะครับ อีกตัวนั้นก็คือของพ่อใหญ่สอนบ้านเหล่าปากแคนแกไม่ได้ทำ YouTube นะครับ ยังไงช่องอีสานใต้สายล่า แล้วก็คนต่อนกทุ่งกุลานี่ยังไงก็ฝาก FC หรืออาจารย์ทุกท่านที่เข้ามาเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืม ชมคลิปของทางช่องเราด้วยนะครับ โอเคครับผมเนี่ยเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า3ทหารเสือเนี่ย ที่ผมเสริมเข้ามาใหม่เนี่ย จะมีเขี้ยวเล็บแค่ไหนครับ จะผลิตเฉลย ได้เยอะไหม แต่ตัวนี้ก็แต่ตอนช่วงนี้ก็ต้องรอให้เขาปรับตัวก่อน ปรับตัวเพราะเขาตอนที่เดินทางกลับมาโดนทั้งฝนโดนทั้ง การเคลื่อนย้ายแบบรถยนต์เนาะบางครั้งมัน เปลี่ยนที่อะครับ บางทีอะมันทำให้นกต้องหนึ่งต้องเปลี่ยนนายใหม่ไม่เคยเห็นหน้านายใหม่ก็ต้องปรับตัวเข้ากับนายใหม่สองต้องปรับตัวเข้ากับสถานที่ สาม การเคลื่อนย้ายนะครับว่ามันคือทีนี้เรามาดูว่าไอ้3ตัวเนี้ย ตัวไหนจะปรับตัวได้เร็วที่สุด ถ้าตัวไหนปรับตัวเร็วก็ได้เล่นเร็วนะครับ ก็มาลุ้นดูกันครับว่า3ทหารเสือของผมตัวไหนจะไป ตัวไหนจะรุ่ง ตัวไหนจะไม่รุ่งนะครับผม ก็ฝาก อาจารย์ทุกท่านติดตามผลงานของ อันนี้คือเกาะเพชรนะครับของอาจารย์บาส ส่วนตัวนี้ คือ เจ้าสุวรรณ
อาจารย์เปา
อาจารย์เปาเป็นธุระจัดให้ ส่วนตัวนู้นยังไม่มีชื่อครับเป็นของ ตาสอนพ่อใหญ่สอน ปทุมรัตน์นะครับ อันนี้สุวรรณภูมิ ตัวนี้สุวรรณภูมินะครับ ตัวนี้ ชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม มาติดตามไปด้วยกันนะครับผมยังไงก็ฝาก ติดตามผลงานของสามทหารเสือ ว่าจะ เป็นยังไง รอดูทางช่องของเราได้เลยนะครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็มาแนะนำรีวิวนกต่อตัวใหม่ที่ดึงเข้ามานะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมถ้าชอบให้กดไลค์ถ้าใช่ให้กดแชร์แต่ถ้าอยากจะดูช่องผมแน่ๆ ให้กดติดตามและกดกระดิ่งครับผม ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวเอาเอ๊ะครับเอาให้ดูครับผมอ้าว อืม อืม